ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Auto Verse Pro วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับพาหนะที่ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในยานยนต์สุดแปลกใหม่และน่าสนใจที่สุดของปี 2025 ไม่ใช่รถยนต์ทั่วไป ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ธรรมดา และไม่ใช่รถบ้านขนาดใหญ่แต่มันคือการผสมผสานทุกอย่างเข้าด้วยกันอย่างชาญฉลาดในพาหนะขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทั้งการเดินทาง การพักผ่อนและการใช้ชีวิตนี่คือ 2025 Micro Camper Trike รถ 3 ล้อแคมเปอร์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อคนที่รักอิสระ ชอบการท่องเที่ยวและอยากได้พาหนะที่ทั้งกระทัดรัดและใช้งานได้จริง เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Micro Camper Trike มีดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครเลยตัวรถมี 3 ล้อโดยล้อหน้าเป็นคู่ส่วนล้อหลังเป็นล้อเดียวให้ความมั่นคงในการขับขี่มากกว่ามอเตอร์ไซค์ทั่วไป แต่ยังคงความคล่องตัวเหมือนสกูตเตอร์ดีไซน์สปอร์ต ภายนอกถูกออกแบบให้มีเส้นสายโค้งมน ดูล้ำสมัยและยังมีความกระทัดรัดทำให้จอดหรือขับในเมืองได้สะดวก ขนาดของตัวรถไม่ใหญ่เกินไปแต่ก็ไม่เล็กจนเกินไปที่จะขนสัมภาระสำหรับการเดินทางไกล ด้านหลังของรถถูกออกแบบให้เป็นกล่องแคมเปอร์ขนาดเล็ก ภายนอกมาพร้อมวัสดุไฟเบอร์กลาสและอลูมิเนียมที่ทั้งแข็งแรงและน้ำหนักเบา ด้านข้างมีกระจกบานเล็กและช่องระบายอากาศที่ช่วยให้ดูโปร่งไม่อึดอัด ไฟท้ายเล็กถูกติดตั้งในตำแหน่งสูงเพื่อความปลอดภัย ส่วนประตูท้ายเป็นแบบยกขึ้นคล้ายแฮชแบ็กทำให้การเข้าออกหรือการเก็บสัมภาระทำได้ง่ายขึ้น เมื่อเปิดเข้ามาภายในจะเห็นว่าทีมออกแบบใส่ใจทุกตารางนิ้วจริงๆ แม้จะมีขนาดเล็กแต่ Micro Camper Trike สามารถปรับฟังก์ชันใช้งานได้หลากหลาย ด้านในสามารถจัดเป็นที่นอนสำหรับ 1-2 คนได้อย่างลงตัว เบาะและเบาะเสริมสามารถพับเก็บหรือปรับเป็นที่นั่งเล่น โต๊ะกลางพับได้ถูกซ่อนไว้อย่างชาญฉลาด ทำให้สามารถใช้งานเป็นโต๊ะทานอาหารหรือโต๊ะทำงานขนาดเล็กก็ได้ นอกจากนี้ยังมีตู้เก็บของเล็กๆ ช่องเก็บสัมภาระซ่อนใต้ที่นั่ง และไฟส่องสว่างเลดที่ประหยัดพลังงานด้านบนบางรุ่นมาพร้อมหลังคากระจกสกายไลท์ที่เปิดปิดได้ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งและเชื่อมต่อกับธรรมชาติภายนอกอย่างแท้จริง ส่วนระบบระบายอากาศก็มีทั้งช่องลมและพัดลมไฟฟ้าเล็กๆ เพื่อเพิ่มความสบายในระหว่างการพักผ่อน ฟังก์ชันที่หลายคนชื่นชอบคือครัวขนาดมินิที่ถูกติดตั้งด้านท้าย เปิดออกมาแล้วว่าจะมีเตาแก๊สพกพาอ่างล้างเล็กๆ และพื้นที่วางอุปกรณ์ทำให้การทำอาหารระหว่างการเดินทางไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ระบบไฟในครัวใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ลิเธียมที่ชาร์จได้จากการขับขี่หรือพลังงานแสงอาทิตย์ที่ติดตั้งบนหลังคา สมรรถนะของ Micro Camper Trike ก็ไม่ธรรมดาเลยเครื่องยนต์เป็นแบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบในหลายรุ่น และบางรุ่นมีเวอร์ชันไฮบริดเพื่อตอบโจทย์การเดินทางที่ยาวนานขึ้น ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 100-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการเดินทางทั้งในเมืองและนอกเมือง อัตราเร่งไม่หวือหวาเหมือนซูเปอร์คาร์ แต่ให้ความมั่นคงและประหยัดพลังงาน ระยะทางที่สามารถวิ่งได้ด้วยพลังงานไฟฟ้าเต็มๆอยู่ที่ประมาณ 200-250 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และถ้าเป็นรุ่นไฮบริดก็สามารถเพิ่มระยะทางได้มากกว่า 400 กิโลเมตร ระบบเบรก ABS และระบบกันลื่นถูกติดตั้งมาเป็นมาตรฐาน ทำให้ผู้ขับมั่นใจได้แม้จะเจอสภาพถนนที่ไม่ดีนัก ด้วยการที่ตัวรถเล็กและน้ำหนักเบาทำให้บังคับเลี้ยวได้ง่าย และยังสามารถเข้าถึงสถานที่ที่รถบ้านขนาดใหญ่ไม่สามารถไปได้ เช่นถนนแคบๆในชนบทพื้นที่ท่องเที่ยวธรรมชาติ หรือแม้แต่การจอดในเมืองที่มีพื้นที่จำกัด ระบบกันสะเทือนถูกออกแบบมาเพื่อดูดซับแรงกระแทก ทำให้แม้จะขับบนถนนขรุขระก็ยังนั่งได้สบาย Micro Camper Trike ยังเน้นความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยการใช้พลังงานสะอาด รุ่นไฟฟ้ามีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาเพื่อช่วยชาร์จไฟในระหว่างจอดพัก เพิ่มประสิทธิภาพและลดการพึ่งพาสถานีชาร์จระหว่างการเดินทางไกล ในแง่ราคา Micro Camper Trike ถือว่าอยู่ในระดับที่หลายคนเอื้อมถึงได้ ราคาของรุ่นเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ 15,000 ดอลลาร์หรือราวๆ 500,000 บาทขึ้นอยู่กับตลาดและสเปคที่เลือก รุ่น High-End ที่มาพร้อมระบบครัวเต็มรูปแบบ แบตเตอรี่ความจุสูงและออปชั่นเสริมอย่างแอร์พกพาจะอยู่ที่ประมาณ 22,000 ถึง 25,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 700,000 ถึง 900,000 บาท ซึ่งถ้าเทียบกับรถบ้านขนาดใหญ่แล้วถือว่าประหยัดกว่ามาก สิ่งที่ผู้ใช้จะได้รับคืออิสระในการเดินทาง ความคล่องตัวที่เหนือกว่ารถบ้าน และความสะดวกสบายที่มากกว่ามอเตอร์ไซค์หรือสกูตเตอร์ทั่วไป มันเหมาะกับนักเดินทางเดี่ยวหรือคู่รักที่อยากออกไปผจญภัยโดยไม่ต้องพึ่งโรงแรมหรือที่พักตลอดเวลา สรุปแล้ว 2025 Micro Camper Trike คือยานพาหนะที่ผสมผสานความเล็กกระทัดรัด ความสะดวกสบายและความสามารถในการเป็นบ้านเคลื่อนที่ในหนึ่งเดียว แม้จะไม่หรูหราเหมือนรถบ้านราคาแพง แต่ความอเนกประสงค์และราคาที่จับต้องได้ทำให้มันกลายเป็นทางเลือกใหม่สำหรับสายท่องเที่ยวและคนรักอิสระอย่างแท้จริง นี่คือรีวิวเต็มจาก Auto Verse Pro ถ้าคุณชอบการรีวิวแบบเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณอยากให้เรานำพาหนะรุ่นไหนมารีวิวต่อไป ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า